สวัสดีครับ เอ้TPM นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเอจะพามาชมรถที่โชว์รูมของเรากันนะครับ จะมีรุ่นไหนยี่ห้อไหนกันบ้างตามไปชมกันเลยนะครับ
ที่เห็นสีขาวสุดนู่นเป็น CLS นะครับ แล้วก็ SLC X1 X6 และนี่คือซีรีส์3นะครับ ถัดมานี้เป็นซีรีส์5นะครับ และก็ Bentley Flying นะครับ ตัวนี้เป็น Benz E 300 Coupe นะครับ และ CLS 53 นะครับ หล่อๆเลย ถัดมาเป็น Mustang 2.3 EcoBoost นะครับ และ Maserati Levante และเจ้า Porsche Panamera สำหรับตัวนี้เป็นตัว Exclusive นะครับ ตัวถังยาวนะครับผม ถัดมาเป็นตัว Macan นะครับ และ Porsche Cayenne รถ MPV มากมายเลยนะครับ หลายรุ่นเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นเจ้าตัว Vellfire นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Modellista นะครับ และ Lexus นะครับ ตามด้วย Vito Volkswagen หลากหลายรุ่นเลยนะครับ มาดูด้านในนะครับ ด้านในเป็นเจ้าตัว 911 Carrera S นะครับ คันนี้เป็นรหัสตัวถังอยู่ที่ 991.2 นะครับ คันนี้ก็เป็น 991.2 เช่นเดียวกัน Carrera S เหมือนกันเลยนะครับ เรามี 2 คันนะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับ รหัสตัวถังใหม่แล้วเป็นตัว 992 มี 2 คันนะครับ อ๋อ แล้วก็มีอีกคันนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้มาโชว์นะครับ เป็นสีเครยอนนะครับ เป็นตัว 991 Carrera GTS นะครับผม ตัวแรงเลยนะครับ สีเครยอนไม่ได้มาโชว์นะครับ และที่เห็นอยู่นี้เป็นเจ้าตัวนิสสันนะครับ คันนี้เป็น Nissan Fairlady 400Z นะครับ ป้ายแดงนะครับผม คันนี้ก็ป้ายแดงอีกเช่นเดียวกันนะครับ เป็น GR86 นะครับ ของเรานะครับ มีทั้งป้ายแดงแล้วก็มือสองให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ พอจะสนใจรุ่นไหนยี่ห้อไหนกันบ้างแล้วเอ่ยนะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่สนใจรถคันไหนนะครับ สามารถโทรมาสอบถามเอได้เลย ที่เบอร์ 0890300254 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ